สวัสดีค่ะ JK แนะนำรถเก๋งมือสองให้ชมนะคะ ทรงสวยดูดีค่ะทุกท่านราคามิตรภาพนะคะ 129,000 บาทค่ะ Toyota Vios ปี 08 เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ 1NZ 1,500 cc VVT-i นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ 91-95 ประหยัดมากๆค่ะ แอร์เย็นด้วยนะคะ ขับขี่สบายค่ะ สีบรอนซ์ทองนะคะ ไฟหน้าตัดหมอก ใช้งานได้ครบนะคะ ปลายท่อ JS ไฟหรี่ LED ขาวค่ะ ไฟส่องทะเบียน LED ขาวเช่นกันนะคะ ช่วงล่างดีค่ะทุกท่าน รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ภายในสวยสะอาดกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า วิทยุเดิมโรงงานมาเลยนะคะ พวงมาลัยเดิมออกศูนย์มาด้วยค่ะทุกท่านคันนี้ 129,000 บาทนะคะ ตามสภาพนี้เลย กระจกขึ้นลงไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ระบบไฟติดครบ ระบบเซ็นทรัลล็อคใช้งานได้ปกติ ล้อแม็ก RE 30 ขอบ 15 ค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ รถอยู่แถวจังหวัดนนทบุรีนะคะ บางบัวทองค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อทักเข้าไปคุยโดยตรงกับผู้ขายได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปชมตัวรถไปทดลองขับกันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านด้วย แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้แอดมินด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ